สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดู สำหรับ ใครที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับวิธีการตั้งเบรกมือนะครับสำหรับตัว Toyota Camry ตัวเก่านะครับ โดยตัวนี้จะมีสองผ้าเบรกนะครับ จะมีผ้าเบรก แยกนะครับ เบรกมือจะแยกไว้ต่างหากนะครับ เบรกมือจะอยู่ข้างในนะครับ ส่วนผ้าเบรกเบรกมือนะครับ ส่วนสำหรับวิธีการตั้งนะครับ ตามที่เราสังเกตอาจจะ มอง ไม่รู้นะครับว่าการตั้งเบรกมือจะตั้งตรงไหนนะครับ ให้เราสังเกตตัวนี้นะครับ เราจะมีลูกยางสีดำนะครับ ที่เขาอุดไว้ตรง ตรงจานเบรกนะครับ ให้เราทำการแกะออกนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราแกะออกแล้วนะครับ ให้เราหมุนนะครับทำการหมุนนะครับ ตัวตั้งนะครับ ตัวตั้งจะอยู่ด้านล่างนะครับ โดยการที่เราจะใช้ ไฟฉายนะครับส่องนะครับ ถึงจะมองเห็นนะครับ อันนี้จะอยู่ด้านในนะครับ จะมองไม่ค่อยชัดนะครับ ตัวตั้งจะอยู่ด้านในนะครับ จะเป็นฟันนะครับ นี่นะครับ มองเห็นนิดนึงนะครับ สำหรับวิธีการตั้งนะครับ คือถ้าเราดันขึ้นนะครับ จะจะเป็นการตั้งนะครับ ให้เบรกมือนะครับ ตึงขึ้นนะครับ หรือขยายผ้าเบรกออกนะครับ ถ้าเราเขี่ยลงนะครับ เป็นฟันเฟืองนะครับ ถ้าเราเขี่ยลงด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นการ ถ้ามันตึงมากเราก็ คลายได้นะครับ สำหรับการตั้งก็เราก็แหย่เข้าไปแล้วก็ กดไขควงลงนะครับ ไขควงแบนนะครับ หลังจากที่เราตั้งนะครับ ให้เราทำการหมุนดูจานเบรกด้วยนะครับ ถ้า ฝืดหรือขัดมากก็ คลายออกนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการตั้งนะครับ เบรกมือนะครับ เบรกหลังนะครับสำหรับ Toyota นะครับ Camry ตัวเก่านะครับ ครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ วิธีการตั้งเบรกมือก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ